ครับผม พบกับเราครับช่องกวยอาเจียง พลายแก้วศักใบครับผม เราถ่ายแต่ช้างงา สวยๆ วันนี้เราจะพามาดู ช้างเพศเมีย ที่มีรูปร่างลักษณะสวยงามอีกเชือกหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีครับพี่ควาน พี่ควานสวัสดีสวัสดีครับ ช้างเชือกนี้ชื่ออะไรครับ
เอื้องหลวงเอื้องหลวง
ช้างเชือกนี้ มีชื่อว่าพังเอื้องหลวงนะครับ เป็นช้าง เพิ่งมาจาก
พัทยา
พัทยาครับผม ก็
หนีโควิดหนีโควิด
ก็พัทยาเขาปิดสวนกันหมดแล้วเนาะ ก็ย้ายกลับมาอยู่บ้านเราครับ ที่เห็นใส่โซ่สองขานี่เพื่อป้องกันอันตรายนะครับนี่ กลางคืน
เออประมาณต้นมะม่วง
ไม่มีมีนอนเฝ้าครับ ไม่ได้นอนเฝ้าก็ กลัวเขาเดินหนีครับ <laughs> ช้างเชือกนี้อายุกี่ปีแล้วครับ
ยี่สิบปี
ยี่สิบปี เป็นลูกของเชือกไหน
บัวคำ
บัวคำคืออีกชื่อหนึ่ง
หวย
ครับผม พังบัว บัวคำก็อีกชื่อหนึ่งก็คือพังหมวยอิงนะครับ หมวยอิงนี่เป็นหนึ่งในสมุดคาไม้นะครับ รุ่นรุ่นราวคราวเดียวกับพ่อพลายศักใบของเรานี่แหละครับ ก็เป็นพ่อดิ
อะไรอะไร
อาเรีเรือพลายจิต
อะไร อะไร
ก็พ่อนี่ชื่อพลาย ขวัญเมือง
เมืองวาเลย
ขวัญเมือง
อืม
ครับผม เป็นเขาเรียกว่าเป็น
ที่เซมไซนะอาคุก
เป็นน้อง
ไอ้สายมากน่าจะตาคุกอาคุกนี่ไอ้สายหมอก
เป็นน้องอาโคกครับ เป็นเชื้อสายเดียวกับพลายโคกนะครับนี่ นี่น้องสาว ของพลายโคกครับ แต่ว่า
คนละแม่
คนละแม่ครับผม
โตเดียวกัน
พ่อเดียวกัน แต่ดูตัวสิครับ สวยงามเลยครับ
ได้
เพิ่งมาอยู่ กี่วันแล้วนี่
เกือบเดือนนึงแล้ว
อยู่มาตั้งนานแล้วบ่
มาวันที่แปด
เกือบเดือนแล้วมั้งเกือบเดือนแล้วครับนี่
เกือบเดือน
มาตั้งแต่วันที่แปดวันนี้ก็วันที่สามแล้ว เกือบเดือนแล้วครับ เป็นไงครับ ก่อนไปอยู่พัทยานี่ไปอยู่ไหนมา
อยู่พังงา
เล่ร่อนเหมือนกันเนาะ
โอ้สุดยอด ไปไปมาๆก็อยู่ที่เดิม
<laughs> ก็อยู่บ้านเราครับ ดีแล้วครับ อยู่บ้านเราครับ สุขสุขไหนเท่าบ้านเราครับ บ้านเราดีสุดครับ แต่ว่าเราต้องเขาเรียกว่าเราพูดตรงๆคือเราไปหาเงินครับ
อืมหาเงิน
เรา ตรงๆเลยครับ ไม่ได้เราไปทัวร์แขกไปทัวร์แขกครับ ช้างเชือกนี้นี่ สมัยแต่ก่อนนี่เลี้ยงอยู่ด้วยกันกับของของผมเองนะครับ พวกพลายแก้ว พวกการดา พวกพังทองคูนี่อยู่ด้วยกันครับ แต่ก่อนนี่ ห่างกันกี่ปีแล้วไม่ใช่เป็นสิบปีแล้วบ่ถึงไหม
ประมาณห้าปี
ประมาณห้าปีครับ
นี่กี่กี่กับบ้าประมาณใส่กัน
อืมสวย
ประมาณก็ ดาวไปเรื่อยเลยมา
อายุเนาะ
เนื้อบุญหิวดาวไปเรื่อย
ชึ่งทับยังครับนี่
ทำแล้ว
ดูดูข้างหน้าสิครับนี่
กำลังได้สองเดือนกว่า
สวยไหมครับข้างหน้า
ไม่รู้เนี่ยเราได้ไอ้เธอหรอกอัดแบบแบบ
ภาษาอันนี้เขาเรียกอะไรฮะ ภาษาไทยนะเพลอเหรอ
เมื่อดิไอออกแบบอันนี้เฮ้ยแบบ
เผือกเผือกเนาะ
เป็นเพื่อนเพื่อไอ้หรอกเลยละไอ้ลองเลยละ
พี่ควานเขาบอกว่าถ้าโดนน้ำไปนี่ เผือกยิ่งออกสวยเลยครับนี่
ไอ้ลองตัวแล้วสุดดอกตรงดอกแนวบุญดิ
โอ้สวยงามครับ เป็นช้างพัง เป็นช้างเพศเมียที่มีรูปร่างลักษณะสวยอีกเชือกหนึ่งนะครับนี่ ก็เขาเรียกว่าเป็นช้างเพื่อนนะครับ พี่ๆน้องๆอยู่ด้วยกันแต่ก่อนแล้วครับ พามาชมความสวยงามครับ
แต่หน้าก็เซมไอ้ตึก
นะ
จาก
อันนึง
ไอ้ตัวจะนะ
กูนานนะเนาะ
เออเออข้างหน้า
อืม
การมวยได้โตทำไม
มาว่ากันนะ
นำมาพูดมันง่ายวะชีวิตเรื่องไอ้
อืมเป็นช้างที่เขาว่าไม่ได้หนีไอ้โควิดก็เลยย้ายกลับมาจากพัทยาครับแต่ก่อนอยู่พัทยา นิสัยเป็นไงครับ ดีไหม
ดี
นิสัยดี
ดีอยู่แต่จะวิ่งอะไรนิดนึง
หาเพื่อนต้องหาเพื่อน
อืม
เอาไม่มีเพื่อนนี่พาวิ่งนิดนึง
นิดนึงเร็วเร็วโฟโล่โฟโล่
<laughs>
ไอ้เกี่ยวจริงเลยนะเนาะหมุดสุแต่ตรงปาตรง อยู่ด้วยมุดสุหนึ่งดูได้เกี่ยวอยู่
ไอ้ก็คือดื่ม
อืมไอ้ไอ้เปลี่ยน ไอ้ไอ้เปลี่ยนที่นะมวยเบีย มุดสุไอ้นั่นน่ะ
ทับกับตัวไหนครับเนี่ย
เปลี่ยนตะปู อ่า
หัวหน้าอยู่
ลายแบงเนาะดิอะโตทำไม
อ๋อ
เป็นเป็น
ทับกับ พลายแบงค์อยู่นะครับนี่ ช่องพลายแบงค์เนาะเขามีช่องกันเลยเนาะพลายแบงค์นี่
อืม ต้องอะไรไป ติดติดปฏิดูเจียงทำไมเนาะเจียงนาโตอยู่โกนุอนุ ตัดเนื้อนะ ไอ้ชื่อ อัดประตูชื่อนี่
อืม ก็ดูข้างๆครับสวยงามครับ เป็นช้างพังที่มีรูปร่างสวยเหมือนกันนะครับนี่ อ้วนท้วนสมบูรณ์ครับ เป็นเขาเรียกว่า เป็นเชื้อสายของพลาย คำเมืองเอ้ยพลายขวัญเมืองเหรอ พลายขวัญเมืองที่เป็นพ่อของ พลายโค๊กครับ
กินดีมันมียาให้กินแล้ว
<laughs> ก็ เดินฝน ประมาณไอ้สองสามวันวันเมื่อวานก่อนก็ หญ้าก็เขียวอยู่ครับ แวะมาหาได้ครับ อยู่ติด ศูนย์โคชศึกษาเลยครับ ยังไม่สมัครเข้าโครงการบ่
สมัครแล้วแต่ไม่รู้ว่าเขารับไม่รับ
อ๋อ
สมัครไว้แล้ว
เขาคงจะรับอยู่มั้งครับ เพราะว่าเราไม่เคยอยู่ศูนย์ไม่ใช่บ่
บ่เคยกลัวศูนย์สัตว์แต่เคยกลัวตัว
ครับ รับอยู่ครับ วันนั้นเหมือนเคยมีลูกเลยเนาะ
เถอะหลายก่อนเลย
ใช่ไหม อ๋อเป็นเป็นเป็นเพราะอะไรครับ
ไอ้ติดดูนนี่ไอ้ข้าวไอ้อ้วนมันคือลูกมันใหญ่ คือเอาแล้วไม่เอาไปเลย
อ๋อเขาเคยมีลูกนะครับแต่ว่าเขาคลอดลูกออกมานี่เสียนะครับ
ลูกมันตัวใหญ่มันก็ยาก
ทับกับพลายโชค
เออถูก เราอ่อนตอนจึงตัวแล้วที่ผ่านเป็นจึง
อ๋อทับกับสีดอโชคนะครับ ชื่ออีกชื่อหนึ่งอะไรโชค
ทำโชว์
สีดอนำโชคครับ ติดกับสีดอนำโชคนะครับแต่ว่า ไอเขาเรียกว่า อุบัติเหตุ
ลูกใหญ่
คลอดออกมานี่ลูกแกเสียนะครับนี่
ลูกมันใหญ่
เพราะว่าลูกของสีดอนำโชคนี่ตัวใหญ่ครับ
มันไม่ได้สามเดือนพอดี
ตัวผู้
ตัวเมีย
ตัวเมีย
คือคืออีโบกเลยมวยโน่เฮ้ย อีโบกเลย
อ๋อ ตัวใหญ่ครับ
โบกเลย
ก็เลยคลอดออกมานี่เสียครับ
ไล่ไงไล่บัตรต่อย บัตรตินะ คือนิ้ว เต็มจังตัวสีพูดออกกัน
อืม สวยงามครับ
จับจับผัดมาเนาก็ล้างเลย
เน่า
อืม กูในนี้กับมือจู
ช่วยสัตว์ตัวนี้ บอก
สัตว์ตัวนี้เรามีตุน จริง
เกิดเดมาเนา
เรียกเอียงนะเหรอ
อืมจะพันมองให้มองกัดบะเนาะ
เออร้อยปืนเราก็ต้องกูปากโกเลยกันละ
<laughs>
ไอ้ชื่อที่ปี
ทับกี่เดือนแล้วครับเนี่ย
สองเดือนกว่าแล้วเกือบวันที่สิบนี่ก็สามเดือน
ก็สูสีก็ยัง ก็ช้างมันเขาเคยมีลูกครับดูยากเหมือนกันครับว่าติดไม่ติด ภาวนาให้ติดครับ
แต่เจียงกูน่ะจีน่ะเนาใหญ่พัดไอ้ไอ้ช่วยกูมึงเราเจียงตัวกูไอ้ช่วยแต่จีช่วยกดแก้ต้นตัวไอ้ตัว
อืม
กูเจียงเนากูไงไอ้ช่วยกูมึงเรา แก้ตา
ดูข้างๆสิครับสวยงามไหมครับ ผมว่าเป็นช้างเพศเมียที่มีรูปร่างสวยเหมือนกันนะครับเนี่ย อายุแค่ยี่สิบปีนะครับ ผม ก็วันนี้มา นำเสนอ ช้าง ช้างพี่ นี่หน้าพี่ เพิ่งมาจาก พัทยาครับ ก็เอาพังพังเอื้องหลวงมาฝากครับวันนี้ครับ ก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนาน ครับผมสวัสดี